งะสวัสดีครับ เด้งเลยเด้งอืมเด้งเด้งเด้งไปแล้วไปดีกว่าไปดิ <laughs> บั๊กนี้ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะส่วนตอนนี้นะครับถามว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ใช่ไหมไม่ต้องแปลกใจนะครับผมหา <laughs> กบผมอยู่ไหน กบผมหากบผมอยู่เฮ้ยไทนี่ ไทนี่อยู่ไหน <laughs> เฮ้ยนี่อะไรแมวเฮ้ยไทนี่อยู่ไหน อ้าวไม่ ไม่กบเรา ไทนี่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 กลับมาก่อนลูกพ่อไม่โดนเตะลูกพ่อลูกพ่อ ไทนี่ ไทนี่เฮ้ยกลับมาก่อนจับยากมาก เฮ้ยโอ้โห โอ้โหนิ่งก่อนเฮ้ยไทนี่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 อ๋อจับยากเหลือเกิน โอเคชุบโอ้ มึง เย้ ไทนี่กดด้านขวาเอาก็ได้ แต่ว่าจำลองการจับไทนี่นะครับ <laughs> อ่าโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อย่างที่เห็นกันนะครับนี่คือเจ้าน้องไทนี่นะครับไทนี่ตัวเล็กไทนี่เป็นน้องตัวเล็กถามว่าทำไมผมเรียกเขาไทนี่นะครับครับเขาชื่อว่าไทนี่ <laughs> ไทนี่ไทนี่กบฟ้านั่นเองถามว่าไทนี่กบฟ้าคืออะไรไทนี่กบฟ้ามาจากนี่เลย <laughs> นี่คืออัปเดตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในครั้งนี้แบบของจริงนะครับไม่ว่าจะเป็น น้องสัตว์ rainbow เนี่ยเออธรรมดาไปจริงๆ rainbow ก็คืออันนี้นี่แหละ <laughs> มันก็คือเจ้าตัวนี้นี่แหละนะ rainbow ไม่ใช่จุดสูงสุดด้วยนะ Essence ต่างหากที่อยู่จุดสูงสุดนะครับ rainbow นี่ยังกระจ้อยลอยอยู่ ธร <laughs> รมดา <laughs> ธรรมดาหาง่ายๆเอออัปเดตตรงกลางเออธรรมดานะครับก็แจกกับสัตว์เลี้ยงตรงนี้ใช่ครับ Mutation Pet Oh my god ตัวทีใช้เสียงมากเกินช่วงนี้เอาไปนว่านะครับน้องไทนี่ก็มาจากสิ่งนี้นะครับนี่คือเจ้า Mutation Pet นั่นเองนะสามว่านะครับ Mutation Pet เนี่ยเขามีอะไรบ้างเรามาดูกันแบบชัดๆนะครับว่ามีอะไรบ้างแบบแต่ละอันนะครับซึ่งเจ้า Mutation เนี่ยในเกมหน้าตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดสิบสองอันนั่นเองนะครับหาง่ายสุดเนี่ยเขาจะเป็นเจ้า Shiny นั่นเองนะครับซึ่งไม่ใช่เจ้าไทนี่นะไทนี่อยู่นี่นะครับ Invert แล้วก็ Windy Frozen Golden อ่าไทนี่เมื่อกี้ <laughs> น่ารักมาก อ่า Mega Iron Skin อ่า Radiant Shocket หรือว่า Shock Rainbow Essence นั่นเองนะครับทั้งหมดสิบสองอันบอกเลยว่าวันนี้นะครับรับจบนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทุกๆอันนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยควรจะไปสายไหนแล้วก็เก่งยังไงแต่ละอันมีรายละเอียด skill ยังไงบ้างนะครับเอาไว้พิจารณาในการใส่สัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับว่าเราชอบอ่า mutation ไหนกันแน่นะครับก็เราจะได้รู้นะครับจะใส่อะไรดีในกบของเราอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้ไป <laughs> ไทนี่ใครอยากได้ไทนี่ก็บอกได้นะเดี๋ยวแจกน้องไทนี่ดีกว่า <laughs> ไทนี่น่ารักดีงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเอาละเอาละมือขวาเราเอาละเอาละเอาวิกิมา <laughs> ใครจะไปจำหมดได้มาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียงอันเลยนะครับตั้งแต่อันแรกเลยก็คือเจ้า shiny นั่นเองอันที่เป็น shiny เนี่ยอ่ะอย่าเพิ่งอ่านนะทุกคนอย่าเพิ่งอ่านอย่าเพิ่ง spoil กันนะครับเราต้องเรียงไปแต่ละอันนะครับไปทีละอันนี่เลยครับนี่คือเจ้า shiny อ่ะขอเต็มจอนิดนึงนะเจ้า shiny ซึ่งลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของจริงเนี่ยยังไม่มีให้ดูนะครับเพราะว่าผมสุ่มไม่ได้นั่นเองนะครับ passive ของเขาเนี่ยก็คือเหมือนได้รับนะครับ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถามว่าเยอะไหมอืม <laughs> ธรรมดามากแต่ว่าก็โอเคนะครับอย่างน้อยก็เลเวลเพิ่มขึ้นเร็วขึ้นแต่ว่ากับการที่เราเนี่ยเสียไปห้าสิบเลเวลนะทุกคนอย่าลืมนะครับตรงนี้ต้องใช้ห้าสิบเลเวลพอใช้เสร็จใช่ไหมเราจะโดนแปลงร่างเป็น mutation อันใหม่เนี่ยเลเวลของสัตว์ตัวเราอันนั้นเนี่ยก็คือจะเหลือหนึ่งเลยนะครับแต่ว่านี่คือผมยังไม่ได้ลองนะครับว่าถ้าสมมติเราใส่สัตว์อันใหญ่เข้าไปเนี่ยอย่างเช่นเจ้า T-Rex แบบนี้เนี่ย <laughs> เขาจะเป็นยังไงนี่คือถ้าผมกดใส่นี่คือเรียบร้อยเลยนะแป๊บหนึ่งกดล็อกก่อน <laughs> กดล็อกก่อนเดี๋ยวเผลอใส่ T-Rex เข้าไปนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะออกมาเป็นอันใหญ่เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ว่าแค่เวลหนึ่งหรือว่าอาจจะรีหายไปเลยก็ได้นะครับ <laughs> แบบนั้นซวยแน่นอนเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ดูกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหาสัตว์ยักษ์ที่ไม่ได้ใช้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอามาเอ่อละลายเล่นดูเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับโอเคก็ประมาณนั้นก็คือต้องใช้เวลห้าสิบเวลาประมวลปุ๊บจะเหลือเวลหนึ่งนั่นเองซึ่งถามว่าให้ อี เอ็กซ์ พี มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจากเดิมใช่ไหมผมคิดว่านะเอ่อได้ได้น้อยมากๆแต่ว่าถ้าสมมติเราใส่เจ้าตัวที่เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นเจ้าตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้อาจจะซ้อนทับกันได้นะอ่าคือถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าจะได้คูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเยอะขึ้นมากๆเนี่ยก็โอเคก็ไม่ได้แย่นะครับแล้วถ้าสมมติมีคำถามว่าอ่ะเรามี shiny ใช่ไหมทุกคน shiny เนี่ยเวลห้าสิบอีกครั้งหนึ่งนะครับจากพลังของ อี เอ็กซ์ พี ที่เพิ่มมาไวมากๆเนี่ยเราเอามาใส่อีกรอบได้ไหม คำตอบคือไม่รู้ <laughs> เอาละเราจะทดลองดูในอนาคตแล้วกันนะครับขออนุญาตฟาร์มน้องไทนี่อะไทนี่คือผู้เสียสละนะครับอะไทนี่ไทนี่ฟ็อกเดี๋ยวผมใส่น้องไทนี่ไปต่อแล้วกันน้องไทนี่เวลเท่าไหร่แล้ว นะครับเดี๋ยวเราให้ไทนี่เนี่ยเวลห้าสิบพร้อมกับตอนที่ผมใส่สัตว์ยักษ์เข้าไปเนาะขออนุญาตทดลองในคลิปหน้าแล้วกันขอใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะไทนี่ผมก็อ่ะเวลสามสิบห้าแล้วนะครับอีกสิบห้าเลเวลนะครับไม่เยอะไม่เยอะนะครับเดี๋ยวมาทดลองกันแล้วก็คลิปหน้าก็มีสัตว์ยักษ์ให้ดูด้วยนะครับว่าถ้าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยสัตว์ยักษ์จะหายไปเลยหรือเปล่าอันที่สองนะครับคือ inverse นั่นเองนะครับ inverse inverse โอ้โหโอ้โห rainbow โอ้โห <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง spoil ทุกคนเดี๋ยวไม่น่าสนใจโอ้ เท่มากเหมือนนินจาเลยอ่ะโอ้โและคูณแบบนี้อยากได้มาก Invert นะครับความสามารถเดียวกันเลยนะครับกับเจ้า Shiny นะครับแต่ว่า Invert เนี่ยก็คือให้มากกว่า สอง เท่านั่นเองนะครับก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง วินาทีนะครับถ้า boost กับเราคาปิบาร่าของผมเนี่ยอาจจะขึ้นได้โหดมากๆอ๋อลืมอธิบายอันนี้ไปนี่นี่นี่อันนี้ boost amount นะครับก็คืออะไรอันนี้ที่ผมรู้มานะก็คือเพิ่มขนาดความใหญ่เนาะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะจำนวนการ boost นั่นเองอืมน่าจะเพิ่มขนาดความใหญ่นะครับส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือเพิ่มขนาดมาห้าสิบหรออันนี้ไม่รู้เลยทุกคนอ่านตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคไม่ต้องสนใจตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นั่นเองเอาละอันที่สาม Windy อันนี้ชื่อน่าจะตรงตัวนะครับไม่น่าจะยากลักษณะเหมือนมีลมพายุเนี่ยรอบๆตัวเขานะแต่ว่าเป็นลมที่แรงมากเห็นไหม <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดเท่ระเบิดเลยนะครับซึ่งความสามารถเนี่ยก็ไม่ต่างจากชื่อเขานะครับทุกๆห้านาทีถึงสามสิบนาทีนะครับเขามีโอกาส ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำให้ผลไม้ใกล้ๆเขาเนี่ยกลายเป็นสถานะ Windstruck นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าก็ ไม่ผ่าน <laughs> สำหรับผมนี่คือไม่ผ่าน Windstruck เนี่ยหาง่ายไปนะทุกคนอันต่อไป Frozen อันนี้ก็ไม่ยากนะครับเหมือนกันนี่เลยใกล้ๆกันเลยนะแต่ว่าความเร็วเนี่ยเร็วกว่านะครับก็คือนี้แค่อ่าสามสิบวิถึงห้านาทีนะครับทำให้ สามสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลไม้ใกล้ๆกลายเป็น Frozen อันนี้เก่งอันนี้เก่งเก่งขึ้นมานิดนึงแต่ว่าก็ไม่ผ่านนะไม่ผ่านข้างบนนี่ก็คือสอนนี้ไม่ผ่านนะสอนนี้คือเก็บเลเวลก็ดีนะครับแถวต่อไปนะครับไปสู่ Golden นั่นเอง Golden เนี่ยผมคิดว่าเก่งนะครับก็คือคล้ายๆกับ Rainbow ทำให้สัตว์ตัวใหญ่ขึ้นและก็เพิ่มความสามารถของ passive นั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมให้ดูผมมีเจ้าแมวโกอยู่ <laughs> บอกเลยว่าโชคดีมากๆเจ้าแมวนี้ <laughs> โหดมากแต่ว่า Rainbow โหดกว่านะแต่ได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว <laughs> ไทนี่เจอไทนี่แล้วนี่คือ Golden นะครับดูซิว่าเขาจะบอกจำนวนไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะอ่าไม่ได้บอกจำนวนครับบอกให้แค่อ่าโพไว้นะครับอ่าบิ๊ก ก็คือทำให้ใหญ่ขึ้นและก็เพิ่มความสามารถของสัตว์ passive นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยหกสิบเอ็ดวินาทีนะครับ cooldown และก็คูณความใหญ่เนี่ย หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวที่ไม่ติด golden แล้วเนี่ยก็คือลดระยะเวลามาเนี่ยประมาณอ่าสิบวินะเพราะว่าอันนี้คือเวลสามสิบกว่าเลยนะครับประมาณแปดวิอ่ะแปดวินะครับคูณความใหญ่เนี่ยก็น่าจะเพิ่มมาประมาณ ศูนย์จุดสอง ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็ประมาณอ่าผมให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับก็คือเจ้า golden เนี่ยทำให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยเก่งแบบประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบคร่าวๆนั่นเองก็ถือว่าโชคดีนะที่ผมได้เจ้าแมวมาเพราะแมวเนี่ยทำให้ใหญ่ซึ่งเข้ากับ สถานะเป๊ะๆเลยนะแต่ว่าถ้าเป็น rainbow ก็จะดีกว่านะครับอ๋อนี่ผมมี windy แมวด้วยนะนี่ <laughs> ลืมให้ดูเท่ไหมเออแต่ว่าไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ก็เท่ดีโอเคประมาณนี้ Golden เก่งนะครับ Tiny นะครับก็ได้ดูแล้วเนาะเจ้าโตเล็กแต่ว่าความสามารถของเขาเนี่ยก็คือทำให้หิวยากขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนี่เลย Tiny นะครับหิวยากขึ้นเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ย ห้าถึงสามสิบ เลยนะครับ <laughs> ถือว่าโหดแบบขั้นสุดนะเป็นการฟาร์มเลเวลที่โหดกว่าสองอันนี้แน่นอนอันที่สามก็คือ Mega ตามชื่อเลยครับอันนี้ทั้ง map เลยไม่ได้ <laughs> อยากได้อะ Mega แต่ว่าจริงๆเขาเพิ่มไซส์มาสองร้อยนะอ่ะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ใหญ่ <laughs> ใหญ่มากนะครับเขาบอกว่าเจ้า Gigantic เนี่ยก็คือหิวเร็วขึ้นหิวมากแต่ว่ากับกันเขาได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมากกว่าน้อง Tiny เนี่ยประมาณห้าเลยนะก็เกือบสองเท่านะครับโอ้โห แสดงว่าอันใหญ่ Mega เนี่ยเก่งกว่านะผมคิดว่าถึงแม้เขาจะหิวเร็วกว่าแต่ว่าผมคิดว่าเขาดีกว่าเพราะเร็วกว่านั่นเอง Mega ยังไม่ได้นะครับอยากได้มากส่วน Iron Skin ครับอันนี้คือสุดๆเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ สามสิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Recover Stolen Fruit ทำให้ขโมยสัตว์เลี้ยงเนี่ยเวลามีคนขโมยเนี่ยมีโอกาสได้ผลไม้ที่ขโมยกลับมาเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ผมไม่รู้นะว่าคำว่า recover เนี่ยก็คือจะให้ผลไม้แบบว่าเข้าตัวเราหรือว่าผลไม้ที่อยู่บนต้นเนี่ยขโมยไม่ได้นะครับอันนี้ไม่รู้ทุกคนแต่ว่า recover เนี่ยก็มันเป็นการ cover มันเป็นการได้รับผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าขโมยได้ไหมแต่ว่าถ้าสมมติขโมยไม่ได้แล้วก็นะ <laughs> บอกเลยว่าสวนผมเนี่ยจะเต็มไปด้วยตัวเนี้ย <laughs> แปดตัวนะครับจะไม่ให้มีใครขโมยเจ้าผลยักษ์ได้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องทดลองกันแถวต่อไปแถวสุดท้าย Radiant นะครับอ่ะมาเจ้า Radiant นะครับ <laughs> แสงอลามมาเลยครับความสามารถทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยจะปล่อยแสงอ่า sunshine ออกมานะครับทำให้ผลไม้ที่ไม่ได้บอกด้วยนะผลไม้ตรงไหนแต่ว่าผลไม้เนี่ยจะโต ยี่สิบสี่ ชั่วโมง <laughs> ความสามารถเดียวกับกบเลยครับก็คือ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยจะทำให้ต้นไม้โตตุ้มแต่เขาไม่ได้บอกว่า nearby หรือว่าใกล้เคียงหรือว่าอาจจะโตทั้งสวนโอ้ เฮ้ยไม่รู้เฮ้ยถ้าโตทั้งสวนนี่ขี้โกงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เขาไม่ได้บอกรายละเอียดนะคือถ้าผมบอกข้อมูลผิดไปเนี่ยข้อมูลมันมีแค่นี้จริงๆทุกคนผมไม่สามารถอ่ะไม่ตัดสินแล้วกันนะว่าโตยังไงอาจจะโตทั้งสวนเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับและส่วนต่อไป Shocked อันนี้น่าจะไม่ยากเนาะแต่แดงน่ารักมากสีแสงแสบตา ทุกๆสี่สิบห้า ถึงหนึ่งนาทีเนี่ยเขาจะมีโอกาสเอ่อ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยร่อสายฟ้าฟาดเนี่ยมาใกล้ๆกับผลไม้ใกล้ๆเขาก็คือทุกหนึ่งนาทีเนี่ยก็จะมีโอกาสติดไม่ติดนะถ้าติดก็คือตุ้มเป็นสายฟ้าฟาดเลย <laughs> สายฟ้าฟาดทั้งสวนแน่นอนนะโอ้โห โกงมากๆคือโอ้โหโกงมากๆเจ้าตัวช็อคนะครับโกงมากๆนะครับและตัวต่อไป Rainbow ใกล้ Ascend แล้วนะครับจะเพิ่มความสามารถนะครับให้ใหญ่ขึ้นอ่าเขาเรียกว่าตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็เพิ่มความสามารถของเพชรนะครับเห็นไหมทุกคนเห็นอะไรไหมมันเหมือนกับเจ้าตัว Golden เลยครับนี่เลยทุกคนเห็นไหม Golden เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะนี่ใหญ่ขึ้น นะฮะทำให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ใหญ่กว่าแต่ว่าตรงนี้ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Rainbow ก็คือน่าจะเก่งกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคอันนี้เขาบอกแล้วนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นก็ถือว่าเก่งมากๆนะครับเวลาใส่ให้กับเจ้า Moon Cat นะครับเจ้าแมว Moon นั่นเองและก็สุดท้ายนะครับตัวนี้ขี้โกง กว่าใครๆนะครับไป เดี๋ยวเราไปดูนะครับขั้นสูงสุดจะเป็นยังไงเฮ้ยมี เอฟ ซี จะไปใส่แมงปอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเวอร์มากใส่ดูหน่อยเออเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูด้วยถ้าใส่เนี่ยเรียบร้อยดูแสงครับ <laughs> ดูแสงครับ <laughs> แสงอลามมาเลยนะ เรียบร้อยครับ Ascend ทุกๆหกชั่วโมง <laughs> ขี้โกงความสามารถคือทุกๆหกชั่วโมงนะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำให้ผลไม้ติดดาวเบาขั้นสูงสุดผลไม้ของพวกเราเนี่ยจะไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับใช่ครับ ดาวเบาถามว่าพิเศษยังไงเขาคูณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็คือคูณมากที่สุดในเกมณปัจจุบันนะครับคูณมากกว่า Disco Voice Touch หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคูณที่สุดเยอะที่สุดในเกมดาวเบานั่นเองนะครับจริงๆแล้วดาวเบาเนี่ยเขาจะติดได้แค่ Sunflower นะครับหรือว่าดอกทานตะวันนั่นเองไหนผมมีไหมไม่มีครับแต่ว่าครับตอนนี้มีสัตว์ Ascendant มาเรียบร้อย <laughs> ขั้นสุดก็คือสุดจริงๆนะครับเป็นอะไรที่ใหม่แบบใหม่ไปเลยนะครับสุดมากๆคลิปนี้ประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนตัดสินใจได้นะครับว่าสัตว์เราเนี่ยควรจะอยู่หมวดหมู่ไหนนะครับแล้วก็เป็นความรู้ให้ทุกคนเนาะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับรายละเอียดเยอะดีคลิปนี้ไป see you ครับ